ដាក់ចាក់រឿងចូលដឹកនៅខ្លាយនេះក៏ពូខ្លួនទៀវវាអនុបាយចោលអ่ะអាកេទីពោមួយដួនចោលជាធនមកដឹអាកេនបាយទៅអ៊ីលោសាញីបនកៃអ្នកមក
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง กอนกุยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ พามาปลูกกล้วยครับ อันนี้เป็น พันธุ์กล้วยหอมทองนะครับนี่ ขุดมาจากบ้านผมนะครับ นี่ก็เป็นสวนที่ผมจะปลูก นี่ นี่ผมก็ปลูกหญ้าหวานเลยนะครับ ปลูกหญ้าไว้ให้วัว ปลูกหญ้าหวานอิสราเอล นี่ก็เป็นกล้วยหอมทั้งหมดเลยนะครับ ว่าจะปลูกให้เต็มสวนนี้เลยครับ แล้วก็ไว้ ขายพันธุ์กล้วย เขียนป้ายติดตรงนี้ขายเลย โอ้ นี่ก็ โดนวัวโดนอะไรกินด้วยนะครับเนี่ย เพิ่งเกิด ตั้งแต่ปลูกมาก็ไม่เคยรดน้ำเลยครับ นี่ครับ นี่ตายแล้วต้นไม้ เพิ่งงอก ยังเล็กอยู่เลยครับ นู่น โดนวัวกิน ไม่โตสักทีครับโดนวัวกิน ผมก็จะปลูกแถวๆนี้นะครับแถวสูงๆนี้ ให้มัน ชุ่มชื้นนะครับ ไม่มีน้ำรด เดี๋ยวหญ้าแห้งตายหมดครับ ปลูกกล้วยแซมไว้ครับให้ ดินชุ่มชื้นครับ เดี๋ยวผมจะขุดหลุมปลูกก่อนนะครับ หาที่ปลูกก่อน หาปลูกตรงที่หญ้าไม่ขึ้นนะครับ ตรงไหนเนี่ย ปลูกตรงนู้นก่อนแล้วกัน ตัดมาสามต้นครับอันนี้ กล้วยหอมทอง เลียด กล้วยหอมกล้วยหอมทอง
เอาเลยเอาไอ้ที่มันหวีละร้อยเด้อ
ครับนี่ก็ เป็นหลุมที่ผมขุดได้นะครับ ผมขุดประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบครับ โอ้ลึกหน่อยครับประมาณห้าสิบเซน นี่ก็พันธุ์กล้วยที่ผมจะปลูกครับ ขุดลึกๆก็ดีครับกล้วยนี้มันล้มง่ายครับกล้วยหอมทอง ผมเห็นในคลิปครับเขาบอกว่าให้ตัดตรงนี้ครับ แล้วก็คว่ำหัวลง แล้วเอาทางนี้ปลูกลงครับ เอาทางนี้หงายขึ้น ผมลองดูแล้วนะครับ เขาบอกว่ามันจะ ช่วยเพิ่ม หน่อกล้วยขึ้นมา แต่มันช้าครับกว่ามันจะโต ปลูกธรรมดาครับดีที่สุดผมว่า ครับ ปลูกแบบคนแก่ปลูกแล้วครับ ได้ผลดีที่สุดแล้วครับผมว่า ได้กินเร็วกว่าที่ ไปตัด ตรงนี้หรือว่าตัดตรงกลางต้นนี่ครับ ส่วนมากพันธุ์ที่เขาขายในตลาดครับเขาชอบตัดตรงนี้ครับ มันช้าครับกว่า จะอันนี้ครับกว่ามันจะฟื้นตัวครับกว่าจะมีใบออกมา ปลูกแบบมีใบด้วยครับ โตง่ายครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยที่ผมปลูกไว้ ไม่เคยรดน้ำเลยนะครับนี่ เรามาปลูกกล้วยกันเลยดีกว่าครับ รอเลยรอเลย กล้วยหอม กล้วยอยู่บ้าน ครับผมก็ปลูกกล้วยเสร็จแล้วนะครับนี่ สามต้นครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เต็มสวน ขั้นตอนสุดท้ายครับทีนี้ หาอะไรมาคลุมครับ หาอะไรมาคลุมโคนครับ เศษหญ้าเศษอะไรได้หมดครับ เรียบร้อยครับ คลุมหนาๆไว้ยิ่งดีครับ แค่นี้ก็ ไม่ต้องรดน้ำแล้วครับ พวกนี้ผมก็ไม่เคยรดน้ำครับ นี่นี่ก็ ปลูกแบบเดิมครับ หาอะไรมาคลุมไว้ก็ ไม่ให้หน้าดินมันแห้งครับ เดี๋ยวมันก็เป็นเองครับ นี่ก็พามาปลูกกล้วยแค่นี้แหละครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็สวัสดีครับ